ยาก่อนอาหารกินหลังอาหารได้ไหม ถ้าลืมกินยาต้องทำยังไงดี โดยปกติแล้วยาก่อนอาหารควรกินก่อนอาหารอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เนื่องจากถูกผลิตมาให้ดูดซึมได้ดีตอนท้องว่าง หรืออาจมีตัวยาบางตัวที่อาหารอาจไปรบกวนการดูดซึมของยาได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งคือเป็นยาที่จะออกฤทธิ์ก่อนเรากินอาหาร ยาก่อนอาหารกินหลังอาหารได้ไหม ด้วยเหตุผลข้างต้นก็ขอตอบว่า เราไม่ควรกินยาก่อนอาหารหลังอาหาร เพราะการกินยาผิดเวลาอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการดูดซึมยาได้ และอาจส่งผลต่อการรักษาโรคได้เช่นกัน ดังนั้นจึงควรกินยาให้ถูกเวลาและตามข้อบ่งใช้ ลืมกินยาก่อนอาหารทำยังไงดี หากก็ลืมกินยาก่อนอาหาร ให้ข้ามไปกินยาก่อนอาหารในมื้อถัดไปได้เลยในขนาดยาปกติ ไม่ต้องเพิ่มยาเป็น2เท่า หรือสามารถเลื่อนไปกินยา หลังรับประทานอาหารมื้อล่าสุดไปแล้ว 2 ชั่วโมง ซึ่งจะเป็นช่วงที่ท้องเริ่มว่างพอที่จะดูดซึมยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ดี ในกรณีที่ลืมกินยาตามเวลาที่ระบุไว้ หากสามารถสอบถามเภสัชกร หรือแพทย์ที่ทำการรักษาได้ แนะนำให้ปรึกษาเป็นกรณีไป เพราะยาแต่ละชนิดก็มีข้อควรรับประทานที่แตกต่างกัน